สวัสดีครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวขนข้าวของออกมานะทำนะสิ่งนี้นะทุกท่าน หลังจากแม่พี่บ่าวมาบอกว่าอยากได้มากเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวทำให้เลยนะทุกท่าน ขนของออกมาก่อน
โอ้ทำไปขายกินไม่ได้เลยเนาะ
ได้อยู่มันไม่ถึงหรอก
มันจะไม่ถึง
เออเจ้าลองถ่ายดูก่อน ก็สรุปนะทุกท่าน จะทำชั้นวางของ หรือว่าชั้นที่สำหรับในห้องครัว
เอาเอาเศษอันนี้ได้ไหม
นะ นะชั้นวางของต่างๆนะ ให้สามคนนะสามตัวทำชั้นวางของนะทุกท่านสรุปสามตัว เดี๋ยวก็เอาเหล็กมานะทุกท่านนะครับ เอฟ ซี โอเคนะผู้ใหญ่ใจดีนะยินดีนะครับ ที่จะมอบนะให้ผมเนี่ยทำชั้นวางของเพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่ไปเลยนะครับ ให้กับแม่ผมหนึ่งอัน คนบ้าเห็ดหนึ่งอัน แล้วก็แม่พี่บ่าวหนึ่งอันนะฮะสีมีเพียบอยู่ในขณะเดียวกันก็มีรถส่งของมา
ตาอันนี้นะเอาเศษอันนี้ได้ไหมไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวค่อยดูก่อน
ไม่อะของเราเราจะเอาเรามีไม้ระแนงของเราอยู่อะเราจะเอาไม้ระแนงของพ่ออะ
มี
ก็มีอยู่
รถ นะส่งของมาครับท่าน
มีของมา
เท่าไร
ราคา
ฮะ
ที่เงินน้อยเนี่ยเบิดหลายปานใดพี่งบเงินน้อยเนี่ย
เงินนั่นบ่หกหมื่น
หกหมื่นกว่าจ้ะ
หกหมื่นเท่าไหร่ละหกหมื่นเท่าไหร่ละ
จากห้อง
สองค่ะ
สองห้องสองห้องหนึ่งห้องโถง
ห้องห้องห้องโถงเลยเหรอ
เออ
มีค่ะ แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัว
งามขนาดผม
งามเนาะ
งามขนาดบ่เอ้ย
งาม ตอนขึ้นโค้งเมื่อกี้เป็นช่วงใดก็
เออเอาจ่ายเงินเพิ่นหน่อย
แต่ค่าแรงบ่ได้คิด
บอค่ะบอเฮ็ดฟรีกี่บาท
แม่นพวกผมเฮ็ดเอาเอง
สั่งอะไรเหรอตา
อืมสั่งอะไรก็สั่งมา
อู้เหนื่อยมากเลยสั่งแต่ของนี่
อืมเดือนละครั้ง
โอ้ใจจะว่าเดือนละเทื่อน่ะเป็นไงอันนี้
สองร้อยหกสิบสาม
สองร้อยหกสิบสาม
ครับมีอันนึงในใจ
ครับผม
ตัวนี้นั่น
ครับอ่าสนใจอยากเฮ็ดเฮือนแบบนั้นบ่
ว่ามันประหยัดกับประหยัดได้
คือมันพออยู่
มันพอดีบ่
เนาะ
พออยู่
เออไม้ละแนงเปิดได้ด้วยนะไอ้มองข้างๆนะ
อ่า
มันปิดเปิดได้
ครับ
รูดปิดรูดเปิดได้
อ่าเอามาจะใช้ไอเดีย
อัน เอฟ ซี ช่วยคิด
เออ
เอฟ ซี ช่วยคิด เวลาฝนมันยังบ่สาดเพิ่นว่า
อืม
เวลาฝนตกสาดมาเขาก็ปิดงับเข้าไปแล้วก็แล้ว
คล้ายๆบานเกต
คล้ายๆบานเกล็ดเลื่อนปิดเปิดได้
ครับ ถ้าเอาตัวได้มาเห็ดแบบนี้
ฮะบ่เลื่อนเลื่อนไปแบบนี้เออ
เลื่อนเออ เลื่อนออกเอา
เลื่อนนี่เลื่อนปิดนี่ปิดเปิดปิดเปิดจังซี่นะ
ล่ออ่ะล่อ
เออเขาใส่เขาเขาใส่ล้อเอาบ่
เออ ใช่ข้างล่างก็ใส่ล้อ
ค่ะ
เป็นวงกบอ่ะเห็ดคล้ายๆวงกบบ่ครับแต่เขาแขวนแขวนล้อบนล้อล่าง
ประมาณนั้น บ่แขวนวางไว้กับพื้นใส่ล้อข้างล่าง
อ่า
เอาเล็ก
อืม
เห็ดโคง
สองร้อยหกสิบสามเลย
เฮ็ดพอดีอยู่สำนั้นนะ
เท่านั้นแหละงามพอดีอยู่
บ่มีบ่มีบ่มีหกสิบสามเลย
เดี๋ยวเด้อไปหาบนไป
มีเงินพอ ที่สองเดือนนะ ตลอด ว่าจะออกมาส่งคุณไปแล้วเรียกแล้ว
อืม
อันนี้เห็นไทยๆอันนี้
เนี่ยอันนี้ก็เฮ็ดให้เฮือนหลังนั้นนะ อันนี้เอาเฮ็ดเอาไปให้เพิ่นนั่นล่ะ เดี๋ยวจะไปให้เพิ่นอยู่มื้อนี่
คนเฒ่าบ่หรืออะไร
อัน บ่เฒ่าแล้วประมาณสามสิบกว่าเกือบสี่สิบ
มีครอบครัวแล้ว
เพิ่นมีครอบครัวแต่ว่าฐานะเพิ่นยากจนเพิ่นทำมาหากิน อืมทำมาหากินดีแล้วก็ในหมู่บ้านนั้นก็มีผู้เดียวหลังเดียวหลังเดียวนั่นที่ทุกข์ที่สุดแล้ว
แล้วก็บ่มีเงินมีซานบ่ กับมีแต่พ่อกับแม่เขา
อัน มีซ้ำเห็นนั่นแหละเฮือนข้างหลังเพิ่นน่ะเฮือนเก่าๆน่ะ ยามฝนตกมันน้ำท่วม
เออ
น้ำท่วมห้องน้ำเพิ่นก็บ่คัก
เออครับ
ห้องน้ำเพิ่นก็ไปขี่บ่ได้
ลูกเต้าลูกเต้ามันเด็กกันคน
ลูกสองลูกสาม ลูกสาม
สำนักและพอดีซียูเฮ็ดเอาไม้ฟ้าเฮ็ดเอาพอดีงาม
ครับงามเลย
เออแล้วก็บ่เมื่อยน้ำ เอา
ประหยัดน้ำ
ประหยัดน้ำสร้างเพิ่นก็บ่ได้คิดเฮาแพงเนาะต้องเอาแบบนั้นเนาะ
เออ ลองว่างๆถ้าเห็นเขาก็ลองขอเขาย่างไปเบิ่งดิล่ะ
เห็นอยู่ผมเลียบางข้างๆเขางาม
ข้างในนี่แห่งคักเลยข้างในห้องครัวห้องน้ำแบบพอดีเลย
เออ มีฟ้าบ่พี่มีฟ้าอยู่
ฮะ
บ่บ่บ่
บ่ได้ตีฟ้า
อันนี้เฮาเฮ็ดเฮือนไม้ฟ้าบ่ต้องตีฟ้าก็ได้มันเย็น
ครับผม
ครับ ไอเดียงามมาติ
เดี๋ยว
อยากได้แบบนั้นคือกันล่ะ <laughs> เก็บเงินก่อน
อ่ะนี่ก็เป็นรถ เคอรี่มาส่งของนะท่านผู้ชม นะครับก็มีเก็บเงินปลายทางนิดหน่อย นะซึ่งของที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อ ต่อการทำงานนะทุกท่าน อันนี้นะย้ำว่าของที่ผมสั่งเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อการทำงาน อย่างยิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตา
นะ
สั่งแล้วเมียจ่ายนี่มันไม่ถูก
ดูอยู่
เจ้าเป็นคนสั่งแล้วค่อยเป็นคนจ่ายเนาะ
ส่วนส่วนอันนี้หนักๆนี่ ไม่รู้อะไรผู้ใหญ่ใจะดีส่งมานี่ เป็นหนักๆหนักเหมือนเหล็กอะไรสักอย่างหนึ่งเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอะไรอยู่ข้างในเนาะเบื้องต้นล่าสุดนะพนักงานส่งของนะหรือว่าเคอรี่นะสนอกสนใจเนาะ
บ้าน
บ้านที่เราไปทำเพิ่นบอกว่า
ถามว่าหมดเท่าไหร่วะ
เพิ่นบอกว่าสนใจอยากจะทำแบบนั้น นะถ้าแกเดินเข้าไปดูนะแกน่าจะชอบมากเลย นะเพราะอะไรเพราะวันหนึ่งก็คือ มันมันภูมิใจนำเสนอนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ นะ แนะนำให้เราทำ บานเลื่อนนะท่านผู้ชม ไม้ระแนงบานเลื่อนนี่คือเป็นเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้ซึ่งบ้านหลังอื่นไม่มี นะในตัวอำเภอเราเนี่ยไม่มีอ่ะ มีหลังนี้หลังเดียวนะครับ ที่เลื่อนได้ เวลาฝนตกมาก็เลื่อนปิดเปิดได้นะครับ หลังอื่นไม่มีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้ไปเลย โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะทำชั้นวางของสามตัว
เตรียมของนะคะ แต่ก็มีของมาส่ง
นะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ผัวสั่งเมีย